ครับ โมงกว่าๆ แล้ว <laughs> บรรยากาศที่บ้านสวนวัชรพล สวนภูเม็ง บ้านหญิงดอย ฝนตกพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็ได้ ผมมาตื่นตั้งแต่ตี 2 เบิ่งแม่งพุ่นน่ะ มันไหลเข้ากระท่อมน้อยผม ปล่อยลงสาพุ่นแล้วน้ำบัดนี้ อัดลัดอัดลัดเลย มันไหลมาหลายทางเด้ แม่ภูเม็งมืดจื้อคือพี่น้องเอ้ย <laughs> ภูเม็งมืดจื้อคือเลย อ้าว พี่น้องสิติดตามก็ติดตามอยู่ตลอด แต่ว่าบ่ได้นอนถึงเม็ดละตื่นตี 2 ผม โทษ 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 ว่าซั่น บ่ได้เวียกได้งานหยังแล้ว ผมจะได้เฮ็ดหยังแล้ว มันฝนตก เสียหญ้าเสียยูก็สิเสียยากล่ะ คันบ่เอาตั้งไปนั่งดกเอาเด้ บ่ได้ ใส่เสื้อกันฝนไปที่ทำงานเนาะ ก็สิไปทำความสะอาดบ้านสวนวัชรพลกระท่อมพุ้นละ วันที่ 18 สิกำหนดขึ้นเลยพี่น้อง เพราะว่าหม่องอยู่หม่องนอนผมนี่รู้สึกว่าน้ำสิท่วม ถ้ามันตีมันสานี่ท่วมเลย นอนไปเลยล่ะเนี่ย โอ้ย จักอันใดจักขี้เข็บแมงงอด งูเหี่ยวเขียวขอละสิลังขึ้นมาเนาะ มันขึ้นมันก็ไหลรอดนี่แหละนะ ผมก็บักกกบักจอบขวดห้อง เบิดขึ้นแล้ว <laughs> โอ้ ก็สนุกหุงเขาแล้ว ง่อยจอดปอดอยู่ห้านนอนนี่ละ โทษ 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 เดี๋ยวนี้น้ำก็ไหลลงสา จากขึ้นละ ไปพุ่นละ เต็มสาพุ่นละ ตกมาเรื่อยๆ บรรยากาศเช้ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นเช้าที่ฝนตก <laughs> เป็นเช้าที่ฝนตก ฮ้องท้องแล้วล่ะ กับบักม่วง น้ำก็ไหลอาลาดอาลาด ไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ ก็คืออยู่ในสระที่พุ่นละ สวนพุ่นละ ทิศเหนือพุ่นละ เหนือสวนพุ่นละ ว่ากันไปเด้อพี่น้องเนาะ ใครอยู่ฟ้าบ่ฮ้อง ฟ้าบ่คะนอง ตกแซบตกนัวอยู่ภาคเช้านี่ ตกตลอดเด้ ฝนตกตลอดนะครับ น้ำก็ไหลมาจากพุ่นละ ทางสวนกระท่อมบ้านสวนพุ่นละ ติดถนนใหญ่ขึ้นภูเม็งพุ่นละ มืดจื้อคือ ภูเม็งบ่เห็นจักเม็ดแล้วเดี๋ยวนี้ ตกทางภูแฮงพี่น้อง เขาเจ้าลังไปไต่อึ่งแซวสะอยู่ ผมมันไปบ่ได้ดอก ผมตาบ่เห็นหุงคือเก่าแล้วล่ะ 70 กว่าปีเนาะ แต่กี้ก็มันล่ะ ไปบ่ซ่ามาบ่เกิงนั่นล่ะ <laughs> ใจสู้ซื่อๆ เด้ แต่ว่าสังขารบ่ค่อยอำนวย ใจสู้ซื่อๆ สังขารไม่อำนวย คนเฮาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ว่ากันไป ว่าจะเอาดอกแคดอกหยังไปให้แม่บ้านก็ทันไปฮอด ลาวอยู่มื้อนี้ฮอดบ่บุเนี่ย ดอกแคป่า คลิปกว้างๆ ช่วงนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเด้อครับผม คลิปกว้างๆ รายงานสถานภาพในปัจจุบัน สภาวะอากาศเป็นจั่งใดทั้งโซนภูเม็ง แต่ว่าอยู่บ้านสวนวัชรพลนี่ให้ว่าน้ำไหลลงสารัวๆ อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย เอา สำบายดีสำหรับเช้ามื้อนี้นะครับ บรรยากาศน่านอนเว็นขนาด